เออ นอนเรียงกัน เรียงกันซาบลาบเลย โอ้ย อิหยังอ้วน อ้วน อ้วน โอ้ย นอนเรียงกันซาบลาบอีกแล้ว ซาบลาบ ไหนเบิ่งหน้า อีหล่าก็หลับ เอ้า ตกใจหมดเลยอีหล่า อีหล่าตกใจหมดเลย พี่อ้วนทำอะไรอีกแล้วเนี่ย เอ้ย ว่าจะนอนเงียบๆ เอาไป เอาเข้าไป อีหล่าน้อยบอกว่าจะนอนเงียบๆ ก็บ่ใจเลย ก็บ่ใจเลยเนาะลูกเนาะ ดู ดู เอา เอา แทะเข้าไป แทะเข้าไป <laughs> อีหล่า <laughs> อะไรพี่อ้วนว่าจะนอนเงียบๆ จะหน่อยเนาะ พี่น้อยว่าจะนอนเงียบๆ จะหน่อยก็ไม่ได้ เอาไปแกล้งถุงเงินก็ได้ ไปแกล้งถุงเงินอีกแหละ แกล้งเขายังล่ะ หมูอ้วนเอ้ย ผู้ท้อง ท้อง ท้องกินหลาย ขี้โพ ไอ้ขี้โพอะ พี่อ้วนนะขี้โพเต็มเลยนะอีหล่านะ เว้ย หมูเอ้ย หมูอ้วน ไอ้หมูอ้วน ถุงเงินจัดการมันนะ ถุงเงินนั่น จัดการอ้วนมันดู บ่อยู่ซื่อ เอา ว่าสิถ่ายท่าหลับกองกันนะ ก็บ่ได้เลย ไอ้หมูอ้วนเอ้ย จัดการมันถุงเงิน จัดการมัน จัดการมันเลยถุงเงิน พุ้น หมุนบักปิ่นมันหมุนมาแต่พุ้น เออ จัดการมันเลย คาบปากมันดึง กัดหูดึง เอา บอกให้กัดหูดึง กัดหูดึงเลย เอาหูมัน คาบหัวลูกกูซะเลย ปากกว้างๆ อ่ะ <laughs> อีหล่าบอกจักอีหยังนะ เบิ่งเอาหน้ามาเบิ่งนะ ตุ่มอีหยังอยู่หน้าผาก ดังเย็นจ้อยๆ เย็นจ้อยๆ มื้อนี้อากาศที่เย็นๆ พี่น้อง บ่ให้กัดหูดึง กัดหูดึงเลย เอา ดึง ดึงข้างๆ เลย ถุงเงิน กัดหูดึงเลย ถุงเงิน <laughs> ไปเตี้ยให้มันหยัง หูเน่า เออ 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 เอา บ่เล่น ถุงเงินบ่เล่น ถุงเงินสิเลียให้อย่างเดียว ทำความสะอาดให้กัน ทำความสะอาดให้อ้วนติ โอ้ย คันคอหมูมันเอาอ้วนนี่ คู่มือเลย คันแข้วคันคาง คันคางคันแข้ว คันแข้วคันคาง คันคางคันแข้ว ไปละจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็สิไว้แค่นี้ละจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมน้องๆ นะคะ ไปละจ้า